รัฐมนตรีเฮ้งแจกข้าวสารช่วยชาวบ้านในอบต.หนองรี 10,000 ถุง ผลกระทบจากภัยโควิด ในวันนี้ที่โรงเรียนบ้านหัวโกรก หมู่ที่ 5 ตำบลหนองรี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี นายสุนทร ตันติโภคากุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี นายไพรัช วิถี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านหัวโกรก นำข้าวสารของนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หรือรัฐมนตรีเฮ้ง มาแจกให้กับผู้สูงอายุ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ และวันผู้สูงอายุ โดยมีผู้สูงอายุมารับแจกข้าวกันอย่างมากมาย สร้างความดีใจให้กับผู้สูงอายุค่ะ และครอบครัวที่ได้รับแจกข้าวในครั้งนี้ นายสุนทรกล่าวว่าต้องขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่เห็นความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ทำให้ประชากรในพื้นที่ประมาณ 3,000 คนได้รับความเดือดร้อน จึงได้นำข้าวสารมาแจกให้กับชาวบ้านมาแล้วรอบหนึ่ง ประกอบกับช่วงนี้เป็นวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุจึงได้นำข้าวสารมาแจกเพิ่มให้อีก ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อบต.หนองรี ได้รับแจกข้าวรวมทั้งสิ้น 10,000 ถุง ซึ่งช่วยเหลือชาวบ้านได้ในพื้นที่อบต.หนองรีได้อย่างมากมาย ที่มีข้าวสารมารับประทานกัน News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน